สะพาน มัคควานผ่านฟ้า รางสาร สถาน พี่น้อง รวมกัน ต่อสู้ วีรบุรุษแห่งบางระจันสมัยใหม่ ชโย ชาติอยู่ เพราะเรากู้ ต่อสู้ อาธรรม สลาย ชาติอยู่เพราะเรากู้ต่อสู้อธรรมสลาย ใคร ร้าย รบพี่น้อง สยดสยอง เราเพื่อนตายตอบสนอง ร่วมมาด้วย สยามถูกโลภล้างสมอง คายชาติเอกราชเรายอมสละชีพมวย ต่อสู้ริปูสยามยันทุนนิมิตตัง อวมังคาลันจา โยจามานา ป สกุณาตสสัตโท ปาปะกะขะโห ทศ สุปินัง อาการจาตังพุทธทานุภาเว นาวินาศสเมนตุ ยันโทนันนิมิตตัง อวมังคลันจา โยจามนาโป สกุณาตสสัตโท ปาปะกะขะโหทุต สุปินัง อาการตังธรรมานุภาเว นาวินาศสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลันจาโยจา มนาโป สกุณาสสัตโท ตั้งใจจะสวดเอาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเป็นที่พึ่งขอให้พี่น้องทั้งหลายนี่มีชีวิตปลอดภัยพ้นจากสันตรายสู่ความคิดอันประเสริฐเลิศล้ำ ทั้งปวงเทิน อังคาร กัลยาณพงศ์ พ่อแม่พี่น้องที่รักยิ่ง เหมือนกับญาติสนิทของผมพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ด้วยความเคารพไว้ในที่นี้ด้วย เคารพ ทุกคนแล้วก็มีความรักถึงน้ำใจไมตรีอันหาที่สุดไม่ได้ ผมอาจจะไม่มีความเห็นอะไรให้แต่ว่า ชีวิตผมสละให้ชาติไทยมานานแล้วต่อไปนี้จะอ่านบทกวีนะ โอม สยามอยู่คู่ฟ้า อนันตการ โอมกราบพระพุทธเจ้า สว่างแจ้งทุกโศกโลกสาม ตัดกิเลสตัณหา โลกหมดแล้ว ตรัสรู้สู่วิมุตติ วิโมกข์โลกุตระ ชนะนิรพานผ่องแผ้วพระ แพรว บารมี อิสระเสรีทั่วหน้าประชา ธิปไตย สู้เพื่อการเมืองสมัย ใหม่ด้วย ชาติศาสตร์กษัตริย์มาลาย ไทยอยู่ดังเรือ เรายอมเสมอหมดมวย ลมสิ้น สยามสวรรค์ เรายอมเสมอ หมดมวย ลมสิ้น สยามสวรรค์ สละเนื้อเลือดหลังพื้น พระสุธา แหลกร่างขาดแขนขา ศพประมวย แต่กษัตริย์ชาติศาสนา ยังอยู่ ยืนยง เรายอมคง อยู่ด้วยชาติสาย ไม่ สลาย มาต่อสู้กู้ชาติชาย กุศลสิ้น ห้ามแหม ฮิตเลอร์แดกแผ่นดินแผ่นฟ้าฮิตเลอร์แดกแผ่นดิน แผ่นฟ้า ประชาชาติสยามกิน แต่เลือดน้ำตา เดือดปู่ย่าป่าช้า ชอบแล้ว หรือจะไหน